นี่พวกเรากำลังไปตัดไผ่กัน อุ๊ยอุ๊ยโดนลูกอันนี้แฟนคลับ คลุกคลุกคลุก ทางเล็กมากเลยค่ะ โอ้ชีวิต มีอะไรต้องเยอะแยะเข้าไปกันหมดแล้ว โอ้ไม่คิดว่า ชีวิตเราจะ Amazing อะไรขนาดนี้ แฟนคลับเดินนำหน้าเราไปแล้ว เข้ามาสวนลำไยนะคะ เพื่อมาตัด ไม้ที่เขาเรียกว่า ไม้ลวกแล้วก็ไม้บง ต้องตัดไม้ลวก40ก็ไม้บง20ค่ะ โอ้ทางเริ่มเดินลำบากแล้วนะคะ ไปเลย แล้วก็เริ่มเดินไม่ทันเขาแล้ว จะเป็นลมแล้วค่ะ ไกลมาก คิดว่าถ้าเป็นลมคงไม่มีใครแบกแน่ๆนี่เราเดินมาไกลมากแล้วนะคะ ยังไม่เจอ โอ้ย จะเดินต่อไป โอ้ย โอ้ยจะเป็นลม เหนื่อย โอ้ย เดินมาเจอ อะไรสักอย่าง นู่นหรือเปล่า จุดมุ่งหมาย ไกลมาก เนี่ยเรามาถึงที่พักแล้ว เย่